บรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกในจังหวัดจันทบุรีเป็นไปอย่างคึกคักนะคะทำให้การจราจรบนท้องถนนเคลื่อนตัวได้ช้าลงแต่ไม่ถึงกับวิกฤตค่ะ วันเปิดเทอมวันแรกพร้อมกันทั้งจังหวัดจันทบุรีในวันนี้ได้มีบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองทยอยขับรถมาส่งบุตรหลานกันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าจึงทำให้เส้นทางการจราจรของถนนแต่ละสายเริ่มส่งผลทำให้มีการติดขัดอยู่บ้างในบางพื้นที่ดังเช่นถนนสายพญาตรังที่ประชาชนกำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่โรงเรียนต่างๆในตัวเมืองทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีการช่วยกันเคลียร์ปัญหาการจราจรที่ติดขัดให้สามารถเดินทางได้อย่างไหลลื่นและสะดวก สำหรับเส้นทางถนนสายวัดจันทนารามขาเข้าก็มีการจราจรติดขัดอยู่บ้างเช่นกันแต่ถือว่าไม่มากนักเพราะส่วนใหญ่ประชาชนที่เดินทางมาส่งบุตรหลานต่างช่วยกันทำตามกฎระเบียบจราจรกันอย่างเคร่งครัดจึงส่งผลให้ระบบการจราจรบนท้องถนนที่บรรดาผู้ใช้รถใช้ถนนต่างกังวลว่าจะติดขัดมากเป็นพิเศษนั้นกลับไม่วิกฤตเท่าใดนักเพียงแต่อาจจะมีการเคลื่อนตัวช้าลงบ้างในบางจุดที่ใกล้กับบริเวณโรงเรียน